ณหมู่บ้านเล็กๆชื่อบ้านผาหมอก ที่ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในหุบเขาของจังหวัดแม่ฮ่องสอน เส้นทางคดเคี้ยวเลาะเลียบหน้าผามีหมอกปกคลุมเกือบตลอดปี ที่นี่ไม่มีรถเมล์สายไหนวิ่งเข้าถึง ยกเว้นรถเมล์สายเดียวที่ชาวบ้านเรียกกันว่าสายหนึ่งหนึ่งสาม รถเมล์สายหนึ่งหนึ่งสามคันนี้ไม่ใช่รถเมล์สีส้มครีมแดงที่คุ้นตา แต่มันเป็นรถบัสเก่าๆสีเขียวขี้ม้าสนิมเกรอะ ดูคล้ายรถโดยสารในยุคโบราณ ไม่มีโลโก้บริษัทแต่ด้านข้างพ่นสีเลือนรางเป็นเลขหนึ่งหนึ่งสามด้วยสีเลือดหมู มันวิ่งวันละรอบเดียวเท่านั้น คือออกจากปากทางเข้าดอยตอนพระอาทิตย์ตกดิน และจะไปถึงตัวเมืองตอนฟ้าสาง คนขับชื่อลุงคำ เป็นชายแก่เงียบขรึมไม่เคยพูดจาไม่มีกระเป๋ารถเมล์ ทุกคนต้องหยอดเหรียญค่าโดยสารลงในกล่องไม้เก่าๆข้างประตู ตำนานเล่าว่าสายหนึ่งหนึ่งสามนี้เป็นเส้นทางที่ฆ่าชีวิตผู้โดยสารมานักต่อนัก เมื่อหลายสิบปีก่อนรถบัสคันหนึ่งประสบอุบัติเหตุตกเหวที่โค้งมรณะ ซึ่งเป็นโค้งหักศอกที่อันตรายที่สุดบนดอย ผู้โดยสารทั้งคันเสียชีวิต ไม่มีใครพบศพครบทั้งหมด เชื่อกันว่าดวงวิญญาณเหล่านั้นยังคงวนเวียนอยู่บนเส้นทางนี้ และรถเมล์สายหนึ่งหนึ่งสามคันปัจจุบัน คือรถคันเดียวกันที่กลับมาวิ่ง พยอม หญิงสาวชาวบ้านผาหมอกจำเป็นต้องเดินทางลงไปในเมืองเพื่อเยี่ยมแม่ที่ป่วยหนัก เธอเลือกที่จะนั่งรถเมล์สายหนึ่งหนึ่งสามทั้งที่รู้ถึงความน่ากลัวเพราะเป็นทางเลือกเดียวที่จะไปถึงทันเวลา พยอมก้าวขึ้นรถเมล์ที่บรรยากาศเงียบสงัด มีผู้โดยสารนั่งกระจัดกระจายอยู่ไม่กี่คน ทุกคนดูเหม่อลอยนั่งนิ่งไม่มีการพูดคุยใดๆเมื่อรถเคลื่อนตัวท่ามกลางเสียงเครื่องยนต์ที่คำรามเบาๆและแสงไฟหน้ารถที่ส่องนำทางบนถนนมืดมิด ลุงคำก็เริ่มเปิดวิทยุ มีเสียงเพลงลูกทุ่งเก่าๆดังคลอ แต่จู่ๆเสียงเพลงก็ถูกแทรกด้วยเสียงกระซิบแผ่วเบาที่พยอมได้ยินอยู่คนเดียวว่า หนาวเหลือเกินหนาว หนาว หนาว พยอมหันไปมองผู้โดยสารคนอื่นๆแต่ไม่มีใครแสดงท่าทีตกใจ ทุกคนยังคงนั่งนิ่งเหมือนไม่รับรู้ถึงเสียงนั้น พยอมพยายามสงบสติอารมณ์และเหลือบมองกระจกข้างรถ สิ่งที่เธอเห็น ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ ในกระจกนั้น ใบหน้าของคนในรถดูซีดเสียว ดวงตาโบกลวง ผิวหนังมีรอยฟกช้ำและบาดแผลเก่า และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ที่เบาะข้างๆเธอ ที่ควรจะเป็นเบาะว่างเปล่า กลับมีหญิงสาวผมยาว นั่งอยู่เธอสวมชุดพื้นเมืองที่เปียกปอน กำลังจ้องมองมาที่พยอมด้วยรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว เมื่อพยอมหันขวับไปมองเบาะข้างๆด้วยตาเปล่า เบาะนั้นก็ยังคงว่างเปล่า รถแล่นไปถึงโค้งมรณะ ที่มีป่าทึบสองข้างทาง ลุงคำเหยียบคันเร่งเร็วขึ้นอย่างผิดปกติ รถโครงเคลงราวกับจะเสียการควบคุม ทันใดนั้น เสียงกระซิบก็ดังขึ้นพร้อมกันจากผู้โดยสารทุกคนในรถ ราวกับเสียงร้องของคนนับสิบ รอ รอเราด้วย เราไปพร้อมกัน พยอมมองเห็นเงาตะคุ่มคล้ายผู้คนยืนเรียงรายอยู่ข้างทางในความมืด พวกเขากำลังโบกมือให้รถเหมือนต้องการจะขึ้น ผู้โดยสารในรถก็เริ่มหันหน้ามาทางพยอมพร้อมกัน ดวงตาของพวกเขาสะท้อนแสงไฟหน้ารถวาววับ พยอมกรีดร้องอย่างสุดเสียง เธอรู้แล้วว่าผู้โดยสารเหล่านี้ไม่ใช่คนที่มีชีวิตอยู่ เธอตัดสินใจกระโดดออกจากรถในขณะที่รถเมล์กำลังเลี้ยวโค้งด้วยความเร็วสูง ร่างของเธอกลิ้งตกลงไปข้างทาง โชคดีที่เธอไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส เมื่อพยอมเงยหน้าขึ้นมอง รถเมล์สายหนึ่งหนึ่งสามคันนั้น ก็หายวับไปกับโค้งถนน ปล่อยให้เธออยู่ตามลำพังในความมืดมิด มีเพียงเสียงเครื่องยนต์ที่ค่อยๆแผ่วลง แผ่วลง จนเงียบสนิท พยอมรอดมาได้ และเล่าเรื่องนี้ให้ใครต่อใครฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อสนิทใจ ทุกคนในบ้านผาหมอกก็ยังคงต้องพึ่งพารถเมล์สายหนึ่งหนึ่งสามอยู่ดี มีเพียงลุงคำเท่านั้นที่ยังคงขับรถเมล์สีเขียวขี้ม้าคันเก่านี้อย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย ทุกๆคืน เพื่อรอรับผู้โดยสารชุดใหม่ สู่ปลายทางที่ไม่ได้มีแค่ตัวเมือง